สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจกับกลุ่มของ วี พี รอบนี้นะคะ ถูก หกหนึ่ง ตรงๆนะคะ หกหนึ่ง ล่างตรงๆเลย ก็ขอแสดงความดีใจด้วยและเป็นเลขเน้นด้วยนะคะ ก็ขอดีใจด้วยเนาะแล้วก็กลุ่มของเลขปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ รอบนี้อาจารย์เน้นหกออกหนึ่งหกหกหนึ่งค่ะนี่นะคะอ่าเนาะนะคะท่านที่อยากจะได้ของปีหกเก้าของปีหน้านะคะวางตลาดแล้ว แล้วก็ โชคดีถือว่าในปีนี้อาจารย์จะแถมของปีหกแปดให้ฟรีแต่เป็นไฟล์ภาพแทนนะคะเป็นเล่มหมดแล้วเนาะอยากได้เข้ามานะคะมีจำนวนจำกัด นะ นะคะแล้วก็ท่านที่อยากจะเรียนวิชาดาวนำโชคเอ๊ะทำไมไอ้คลิปของอาจารย์ต่ายเนี่ยเข้าได้เข้าดีเข้าทุกงวดทุกงวดทุกงวดเลยเพราะศาสตร์นี้ค่ะศาสตร์นี้จริงๆนะคะอาจารย์ได้พิสูจน์มาแล้วว่า จริงจริงจริง เก่งจริงจริง นะคะอยากได้เข้ามาเรียนค่ะนะคะนะประมาณนี้เนาะแล้วก็สูตรหนึ่งนะคะ สอนวิธีการหาดาวเด่นเอาไปจับคู่ในตารางรวยนะคะลงทุน สามพัน กว่าบาทกำไรถึง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทอยากได้ก็เข้ามาค่ะรับรองว่ารวยแน่นอนเนาะนะอยากได้อยากรู้เคล็ดวิชาก็เข้ามาเรียนนะคะจะได้รวยจริงๆแนะนำติดต่ออาจารย์ต่ายเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ค่ะ เนาะประมาณนี้เสียงหายอีกแล้ว <coughs> นะคะโอเคนะเรามาดูผลงานกันดีกว่านะคะ ผลงานอันดับแรกก็คือกลุ่ม วี พี นะคะถูกหกหนึ่งเต็มๆเลยนะคะแล้วก็เลข เลข อันนี้เดี๋ยวก่อนก็ได้ สรุปว่ารวยอ่าสรุปว่ารวยนะคะในสามตัวนี้หนึ่ง สอง สามมาหนึ่งตัวแต่อาจารย์ฟันที่หนึ่งค่ะมาไหมมาค่ะหกหนึ่งนี่เต็มเต็ม ต่อไปค่ะเลขอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดาเนาะที่ผ่านมายังไม่เคยหลุดงวดนี้หงุดลวดแหละ หงุดลวดแล้ว หลุดรอบแรกนะคะไม่เป็นไรค่ะสู้ๆจึงจะชนะเนาะก็แต่ถูกเลขวิ่งตัวเดียวคือหนึ่งนะจ๊ะรอบนี้จะออกอะไรก็ตามคลิปไปเลยเนาะนะคะต่อไปค่ะเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะนะจ๊ะเลขเด็ดตาทิพย์อาจารย์ให้หนึ่งค่ะนะคะหนึ่งอะไรหนึ่งหกหกหนึ่งจริงหรือไม่นะคะอาจารย์ก็มาสรุปเลขให้เรียบร้อยเลยค่ะทั้งหมดสิบห้าคู่นะคะ อ่าสิบห้าคู่นะคะหนึ่งหก <laughs> นะออกหกหนึ่งนะเยี่ยงนี้ค่ะนะคะทั้งหมดสิบห้าคู่เนาะบางท่านมาก็อ่ะโวยวายให้สิบตัวไม่ถูกได้ยังไงให้สิบห้าค่ะไม่ได้สิบตัวนะ ถูกไหมถูกและเป็นอย่างนี้ทุกงวดไหมใช่นะคะประมาณนั้นเนาะนะ นี่รอบที่แล้วรอบนี้ล่ะเดี๋ยวตามคลิปไปดูแล้วกันนะคะ เมื่อเราได้ดาวเด่นแล้วเราก็มาดูตารางสูตรนะคะสูตรของอาจารย์จะมีด้วยกันสองสูตรคือสูตรหนึ่งกับสูตรสองสูตรหนึ่งของอาจารย์จะเป็นแนวตั้งนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรสูตรหนึ่งตัวเลขมันน้อยนะคะแต่มีข้อแม้ว่าเบิ้ลหามไม่นับอย่างรอบนี้ค่ะหก เก้า หกเนี่ยไม่นับเพราะว่าเอาไม่อยู่แต่ถ้าเป็นสูตรสองไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะเรียงนั้นเลยก็รอบนี้ไปดูที่ล็อกหกนะคะมันออกหก หก เก้าตามกลับก็หก เก้า หกเอารวยตามปกติค่ะนะจ๊ะอ่าอย่างนี้ ต่อไปค่ะเลขดับบนเอ้ดับล่างก่อนละกันเนาะเลขดับล่างงวดนี้ออกหกหนึ่งดูซิว่าดับของเราดับเอาอยู่ไหมตุ๊ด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 นั่นดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนี่เห็นยังนะประมาณนี้นะคะอ่าเรารอบนี้เอาอะไรตามคลิปไปเลยค่ะนะคะดับบนค่ะนะคะดับบนงวดนี้งอบ <laughs> งอบนี้รอบนี้นะคะ เดี๋ยววางใหม่ รอบนี้นะคะบนออกเก้าหกสแกนดูกันว่ามีไหมตุ๊ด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 ดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนี่อย่างนี้นะคะอ่ารอบนี้จะดับอะไรก็ตามคลิปไปเลยเนาะนะคะส่วนทักษะพารวยค่ะเข้าทุกคลิปทุกคลิปนะคะเลขอะไรหนึ่งหกหกหนึ่งล่างนะคะแล้วก็เก้าหกหกเก้านะคะบนแล้วก็สามศูนย์ธกสค่ะนะจ๊ะ นี่เนาะนะคะคลิปไหนไม่เข้า <laughs> นะคะจัดไปเนาะก็เนาะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็เลขของพวงเพชรนะคะรอบนี้เข้าหนึ่งหกนะคะหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะเรามาดูรอบนี้ค่ะ รอบนี้อาจารย์ให้สามหกแปด สามหกแปดนะคะจับคู่ค่ะจับคู่ข้างล่างเป็นเลขวินนะข้างบนเป็นเลขวิ่งข้างล่างเป็นเลขวินนะคะสามอะไรสามหกสามแปดสามเจ็ดสามห้าสามหนึ่งสามสี่หกอะไร หกแปดหกเจ็ดหกห้าหกหนึ่งหกสี่นะคะสามแปดอะไรแปดเจ็ดแปดห้าแปดหนึ่งแปดสี่ค่ะอ่าแคปหน้าจอไว้ หนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอหนึ่งสองสามแคปเจออ่าน่าจะทันเนาะขออนุญาตวางนะคะ แล้วก็ท่านที่อยากจะเข้า วี พี นะคะ ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวเพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายห้างวดได้ส่วนลดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรแต่ถ้าเป็นสามเส้นนะคะเดี๋ยวเราได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายเจ็ดสิบเอ้ยยี่สิบงวด ยี่สิบงวดได้ส่วนลดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งและสูตรสองค่ะนะเอาไว้เล่นเผื่อเบิ้ลหาก็ดูสูตรสองเนาะนะคะอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีนะคะพี่ไหมเศรษฐีมีข้อดีของมันก็คือมันมีเรื่องของตัวเลขขึ้นนะคะนี่คือข้อดีของมันเนาะแล้วก็เป็น tiger eye ก็ดีหรือหยกหินถูกหวยนะคะตรงกลางจะมีไพไลท์คือหินดูดซับดูดโชคลาภการเงินนะคะประมาณนั้นกระตุ้นโชคลาภพูดง่ายๆเลยแล้วก็ tiger eye ก็คือเดชว่าเดชด้วยเดชอำนาจบารมีนะคะท่านใดอยากได้แบบไหนนะคะพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวจะส่งรูปเข้าไปให้แล้วก็พิจารณาว่าจะเลือกแบบไหนนะคะนะประมาณนั้นถ้าถ้าสามเส้นก็ยี่สิบงวดไปเลยนะคะ นะติดต่ออาจารย์ต่ายยังไงคะนี่ค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ค่ะนะจ๊ะอืมนะ ประมาณนี้เนาะอ่ะวันนี้อาจจะต้องสวีดัสสวัสดีนะคะกลับไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่า เรามาแล้วนะคะจะได้ไม่พลาดการติดตามนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ของทุกคนด้วยเพราะว่าบางที เจอคลิปนั้นไม่เจอคลิปนี้ก็มีหลายท่านเข้ามาถามอยู่นะคะทั้งๆที่ลงไปต้องนานแล้วอย่างนี้นะคะก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะวันนี้ bye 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 นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะปิ้งปิ้งนะคะสวัสดีค่ะ